สวัสดีค่ะ เจอเจอกับใบเตยวันนี้นะคะ คลิปนี้เป็นคลิป random นะคะ วันนี้ใบเตยมาทำหัวข้อนี้นะคะ กับหัวข้อ random เขายังมีเราในความทรงจำของเขาหรือเปล่านะคะ คลิปนี้คุณไม่ต้องเลือกกองไพ่นะคะสำหรับใครที่กำลังนั่งสงสัยอยู่นะคะว่าคนที่คุณนึกถึงตอนนี้เนี่ย เขายังจำเรื่องราวดีๆของคุณได้ไหมนะคะ เรามาฟังกันในหัวข้อนี้ค่ะ ใครสนใจดูดวงนะคะ จองคิวได้เลยนะคะ ทักแชทเพจ หรือนะคะ แอดไลน์สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยค่ะ วันนี้ก็มาฟังหัวข้อ random สนุกๆกันนะคะ เรามาเช็คภาพรวมของคุณก่อนนะคะ สามใบว่าพลังงานของคุณช่วงนี้เป็นยังไงนะคะ ไพ่ขึ้นมาเป็นเก้าไม้นะคะ สองไม้แล้วก็ราชินีดาบนะ คุณเองนะคะน่าจะ ขมักเขม้นอยู่กับการทำงานนะคะ มีเรื่องให้คุณต้องจัดการควบคุมนะคะ มีเรื่องให้คุณจะต้องไปสะสางเยอะแยะมากมายค่ะ เป็นช่วงเวลาที่คุณไม่ได้ไปโฟกัสที่เรื่องของความสัมพันธ์เลยนะคะ แทบจะไม่ได้นึกถึงเลยด้วยซ้ำ ถ้าเป็นสายโสดก็น่าจะโสดมานานแล้วอยู่กับงานเป็นหลักถ้าเป็นคนที่คุยคุยกันอยู่ก็จะมีช่วงที่ห่างหายกันไปต่างคนต่างทำหน้าที่ของตัวเองนะคะ บางท่านอยู่ในธาตุไฟนะคะ เมษสิงห์ธนู บางท่านอยู่ในธาตุลมนะคะ มิถุนตุลกุม Energy หรือพลังงานของคุณตอนนี้ คุณยังไม่ได้อยากโฟกัสที่เรื่องของความสัมพันธ์หรือความรัก ไม่ได้อยากมีข้อผูกมัดกับใคร ยังไม่ได้อยากรู้สึกจริงจังอะไรกับใครเท่าไหร่ ขอใช้ชีวิตในรูปแบบที่คุณรู้สึกว่าคุณมีอิสรภาพดีกว่านะคะหรือบางท่านก็เพิ่งฮีลลิ่งตัวเองได้สำเร็จนะคะ เพิ่งผ่านกระบวนการเจ็บปวดเสียใจอะไรมานะคะ เพิ่งเริ่มต้นใหม่ได้นะคะ เพิ่งกลับมาสดใสนะคะ บางท่านอยู่ในพลังงานของลัคนาราศีธนูนะคะ แล้วคนที่คุณนึกถึงล่ะคะ เขาเป็นยังไง เหมือนคุณต่างคนต่างหันหลังให้กันแล้วนะคะ อาจจะเคยช่วยเหลือกันมาก่อนนะคะ คุณอาจจะเคยช่วยเหลือเขาหรือเขาอาจจะเคยช่วยเหลือคุณเนาะ มันมีความถูกต้องนะคะ มันมีในเรื่องของคุณธรรมจริยธรรมเข้ามาเกี่ยวข้องในความสัมพันธ์นี้ด้วย บางความสัมพันธ์อาจจะพังคลืนลงแบบไม่คาดคิดไม่คาดฝัน อาจจะต่างคนต่างเงียบหายไปนะคะ แต่มันก็ยังมีความดีความรู้สึกดีๆซุกซ่อนอยู่ตรงนี้นะคะ ทีนี้เราไปดูกันต่อนะคะว่า ในความทรงจำของเขาเนี่ยนะยังมีคุณอยู่หรือเปล่านะคะ อันนี้คือฟังสนุกสนุกไปนะคะ ช่องนี้เป็นช่องสำรองที่ใบเตยทำขึ้นนะคะ อีกช่องอ่าที่ทำคลิปเกี่ยวกับเรื่องของความรู้สึกความสัมพันธ์แล้วก็ความรักนะคะ มาดูกันค่ะว่า ในความทรงจำของเขายังมีคุณอยู่ไหมไพ่ The Lover มาเลยนะคะ ขอปิดนิดนึง โอเค The Lover นะคะ The World ก็จะวางไพ่แปลกๆนิดนึงนะ เอ่อแปดเหรียญ สี่ถ้วย ประเด็นความสัมพันธ์ของพวกคุณเนี่ยใบเตยมองว่าบางคู่เนี่ยอาจจะอยู่ในความสัมพันธ์ในลักษณะของความสัมพันธ์ที่ มันพัฒนาได้ยากนะคะ เหมือนคนที่เขารู้สึกชอบเนี่ยเขาก็ไม่ได้รู้สึกอินเนาะแต่คนที่ชอบเนี่ยมันเหมือนมันพัฒนาความสัมพันธ์ได้ยาก ในความทรงจำของเขาเนี่ยนะคะยังมีคุณอยู่นะ ยังมีความรู้สึกที่มันเป็นความผูกพันความ ห่วงใยความโหยหาความอะไรอาวรณ์อยู่นะคะยังไม่ได้ลืมยังไม่ได้รู้สึกว่าเขาเกลียดคุณเขาไม่ชอบคุณไม่ได้เป็นในลักษณะนั้นนะคะยังมีความรู้สึกนึกถึงคิดถึงนะคะแต่ก็ไม่ได้ทำอะไรนะคะเขาอาจจะคิดถึงหรือนึกขุนเอ่อนึกถึงคุณอยู่เงียบๆนะคะยังไม่ได้ action ไม่ได้ติดต่อมาอาจจะติดตามสืบเรื่องของคุณบ้างทางโลกโซเชียลต่างๆนะคะเข้ามาดูโปรไฟล์คุณบ้างเข้ามาส่องคุณบ้างนะคะนิดๆหน่อยๆนะคะไม่ได้แบบ ไม่ได้ไม่ได้ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะไม่ได้เปิดเผยตัวตนอ่ะนะคะถ้าถามว่าเปอร์เซ็นต์ความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณตอนนี้ยังนึกถึงคุณไหมในความทรงจำของเขายังมีคุณอยู่หรือเปล่า เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ น่ะความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณเนี่ยมันยังเป็นความรู้สึกดีๆอยู่นะคะก็ยังเป็นความห่วงใยยังเป็นความปรารถนาดียัง แอบมาสืบเรื่องของคุณยังอยากติดตามเรื่องของคุณอยู่ว่าคุณสบายดีไหมคุณทำอะไรอยู่ชีวิตของคุณเป็นยังไงสุขสบายดีหรือเปล่ามีความสุขกับชีวิตไหมมีคนใหม่ๆเข้ามาในชีวิตหรือยังอารมณ์ประมาณนี้นะคะอะดูข้อความจากเขาที่อยากจะฝากถึงคุณนิดนึงนะคะว่าเขาอยากบอกอะไรคุณหรือเปล่า เขาขอให้คุณมีความสุขกับการใช้ชีวิตนะคะและขอให้คุณเข้มแข็ง จะมีหรือไม่มีเขาเขา คนคนนั้นก็มองว่าคุณน่าจะใช้ชีวิตได้โดยปกติเนาะ แล้วก็เขาชื่นชมคุณนะที่คุณเข้มแข็งแล้วก็คุณสามารถตัดสินใจอะไรได้เด็ดขาดชัดเจน เขาก็รอฟังข่าวดีจากคุณอยู่นะคะอยากให้คุณประสบความสำเร็จอยากเห็นคุณมีความสุข แล้วก็ไม่ได้อยากให้คุณมา ยึดติดกับชีวิตของเขานะคะ เพราะเขาเองก็อาจจะไม่ได้สามารถตอบโจทย์ในเรื่องของความสัมพันธ์หรือความรักกับคุณได้ ประมาณนี้นะคะ ก็ ขอจบคำทำนายแต่เพียงเท่านี้นะคะ ก็ฟังพอสังเขปฟังพอเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ เห็นลัคนาราศีสิงห์ตุลแล้วก็กรกฎเพิ่มเติมนะคะ ที่เห็นแล้วก็มีธนูนะ มีมิถุนธาตุไฟชัดเจนมากแล้วก็ธาตุลมนะคะ ก็บางท่านอาจจะอยู่ไกลกันมากๆ พัฒนาความสัมพันธ์ได้ยาก บางท่านก็ เป็นลักษณะของความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนคลุมเครือมานานนะคะ จนมันอยู่ในจุดที่เขาไม่ได้อยากให้ความหวังคุณอีกแล้วอะแต่ไอความรู้สึกดีๆมันก็ยังมีอยู่ มันก็ยังไม่ได้หายไปไหนประมาณนี้นะคะ ก็อวยพรขอให้คุณโชคดีค่ะ ขอให้คุณราบรื่นลงตัวประสบความสำเร็จในทุกๆเรื่องทุกๆด้านนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ